สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชั่นนะครับผมหรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับ ห้องนี้นะครับออกลิฟต์มาห้องซ้ายมือนะครับเป็นห้องแรกเลย แต่ว่าจะมีเขาเรียกว่าช่องลมเนาะจะมีช่องลมตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นช่องลมก็คือตรงห้องนอนเราอะครับผนังจะไม่ติดกับใครเลย จะค่อนข้างเงียบและเป็นส่วนตัวมากครับผมห้องนี้อยู่ชั้น 29 นะครับ ขนาด 26 ตารางเมตร ห้องสวยมากๆครับ เข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนก็ ทีวีนะครับ จอใหญ่มากไซส์ 55 นิ้วครับ พร้อมเป็นสมาร์ททีวีนะครับ ก็คือถ้าเราติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยทีวีก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็โซฟาผ้าแบบ 2 ที่นั่งครับ ตู้เย็นไซส์ 2 ประตูครับ ไซส์ใหญ่เลย แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวไมโครเวฟ โต๊ะทานข้าวนะครับ พร้อมเก้าอี้ มีแอร์1เครื่องในห้องนั่งเล่นครับ พร้อมกับเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นในโซนของห้องนอน ห้องนอนก็จะมี ฟูกนอนนะครับ ฟูกนอนเนี่ยใช้เตียงอย่างดีเลยครับ แล้วก็พร้อมกับตัวโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ตามนี้เลย แล้วก็ตัว ตู้เสื้อผ้านะครับ จะเป็น built-in มาจากโครงการสูงชนฝ้าเลย เป็นแบบบานสไลด์และมีกระจกในตัวครับ อันนี้ก็จะมีของพอดีห้องนี้เคยปล่อยเช่านะ ก็จะเป็นของคนเช่าเดิมที่เขาไม่ได้ออกไปก็เราก็ให้ไว้ด้วยครับไว้ใช้งาน ในห้องนอนก็มีแอร์ให้1เครื่องนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำ ก็จะเป็นมาตรฐานของที่นี่ครับ ก็สุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานทั่วไป แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่อง พร้อมกับตัวม่านกั้นอาบน้ำนะครับ ห้องนี้อยู่เฟส2นะครับ เฟส2คือเฟสที่ติดถนนเลย ชั้น 29 ขนาด 26 ตารางเมตรครับ เป็นห้องมุมห้องแรกเลยครับ ปล่อยเช่าที่ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับผม ห้องสวยมากๆ อันนี้คือระเบียงห้องวิว วิวจะเป็นวิวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ถ้ามองลงไปเนี่ยก็จะเห็นทางเข้าห้างอีกทางหนึ่งของตัวเซ็นทรัลนะครับ ขวามือก็จะเป็นอีเกีย ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ